เมื่อไหร่จะมีสายชาร์จไร้สาย ที่ไม่ต้องวางโทรศัพท์บนแผ่นชาร์จ แต่ชาร์จได้จากอวกาศ เทคโนโลยีนี้จริง ๆ แล้วกำลังพัฒนาอยู่ และมีชื่อว่า Space-Based Solar Power หรือ SBSP นักวิทยาศาสตร์จาก NASA และ Japan Aerospace Exploration Agency ได้ทดสอบส่งพลังงานจากดาวเทียมสำเร็จแล้วในระยะทาง สิบ กิโลเมตร หลักการทำงานคือ ดาวเทียมจะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีความเข้มข้นสูงกว่าบนโลก แปด เท่า จากนั้นแปลงเป็นคลื่นไมโครเวฟส่งลงมายังสถานีรับสัญญาณบนโลก สถานีรับจะแปลงคลื่นไมโครเวฟกลับเป็นไฟฟ้า และส่งต่อเข้าระบบไฟฟ้าทั่วไป ข้อดีคือได้พลังงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ขึ้นกับสภาพอากาศ คาดว่าภายในปี สองพันสามสิบ เทคโนโลยีนี้จะเริ่มใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามไว้ จะพาไปดูของเจ๋งกว่านี้อีก